Line Ranger จะ จะต้องลุ้นได้กัจชา ที่เจ๋งที่สุด
หืม
<laughs>
ฮะ หรอตารางจะได้เยอะไหม
อืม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 
สี
เสียงดังก็ขออภัย นะครับ
แล้วสี
วันนี้จะมาลุ้นกาชานะฮะ ห้าบวกหนึ่งนั่นเอง โอเค ว้า ยัง นี่เลย นี่เจเรม นั่นเอง เพิ่มระดับ เจมหนึ่ง ไปเลยเจม ยาฮู หมดไป ยี่สิบคนนก กับการได้ รับสองดาว ห้าตัว มันจะต้องได้รับการตอบแทนที่คุ้มค่า หรือเปล่า ดูก่อน ครบหรือเปล่า ไหนน่านะ โอ้เต็มห้าสิบโอเค เฮ้ย ไหนตัวที่เพิ่งอัพ นี่ฮะ โอ้ ไม่เลว แล้วก็อันนี้ไป เอ้า Let's go
นาโนสระอาขาคุณ
อืมอาจจะเสียงดังไปหน่อยนะฮะ
เป็นนาคแล้วไม่ใช่นาค
มันยากลำบากขนาดนี้
มาประคาเราอยาก
โอ้โห มันจะห้าสิบไหม
คุณคือนาค
เอาสี่ห้าละ
คือใช้นาค นาคทวารประคาคุณ
เฮ้ย นี่เหรอ โอ้ย ทำไงดีนะ โอ้
จะตายหมดตายเลยลูก
เปล่า
แต่ยี่สิบสอง
โอ้โหมันยากลำบากอย่างนี้เนี่ย โอ้ยทำไงดีทำไงดี กดเพื่อนแล้วกัน ไปกดผิด เฮ้ย อืม กดผิดละ
เราคิด
ได้แค่ห้าสิบคนเหรอ
การจี้ตอนกันไปตัวตอนที่ไมโครเวฟ
อืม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 
นุกมันนี่มาจับนี่เลยดิ
แป๊บนึง
อะไร ไปหมดอ่ะ
แม่จ๋า
ส่งเอาเองดู
วันนี้ฉายซื้อแกงขี้เหล็กมาให้แม่นะ
ส่งเอาเองดู
แล้วก็มีน้ำพริกปลาทูด้วย มีกาแฟเย็นมาให้แม่ล้างคอด้วยนะจ๊ะ แม่กินข้าวนะ แล้วพรุ่งนี้แม่อยากกินอะไรอ่ะแม่บอกฉายนะจ๊ะเดี๋ยวฉายจะซื้อมาให้ พี่ฉาย แม่ตายแล้วแม่กินข้าวได้เหรอ
เฮ้ย ขอโทษที่ให้รอนะ โอ้ยกี่คนแล้ว บอกคนน้องเอาไปทำอะไร เดี๋ยวก็รู้นะฮะ เออเฮ้ย
เป็นยังไงบ้างอะ
กี่คนแล้วสี่หก สี่เจ็ดละสี่แปดสี่เก้า ห้าสิบ กลับ เข้ากล่องจดหมายรับ กัจชา รวมได้สี่ครั้งเลยทีเดียว ไปเลย เยี่ยม ไปเลย ไม่ทุเรศเท่าไหร่อ่ะมั้ง
ห้ามโยนเดี๋ยว
เฮ้ย ดึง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  ดึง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 เอ้า
เมื่อเราต้องทำทำภาษา
เพิ่มระดับ จะได้ไหมเนี่ย
เอ๊ะนะครับเดี๋ยวเนี้ย ไอ้ก็นี่นะ ដាក់វិញដាក់ឌឺឌឺមែនតែតែតា
แป๊บหนึ่งนะครับผม
ฝากไว้นะด้วยว่าฉัน
โอ้ย สี่สิบเก้า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้ปะวะ จะได้ไหมเนี่ย อ๋อ วิธีแล้ว รู้วิธีแล้ว ได้แน่ ก็แค่เอาตัวนี้มา กดเพิ่มระดับ กดอันนี้เวลห้า เวลห้า บ้าไปแล้ว แล้วก็เปลี่ยน แล้วก็ กด เพิ่มระดับ ไม่ไหวจริงครับท่านผู้ชม ถ้ามี ไม่อยากจะใช้พวกห้าดาวเลยอะนะ ไม่เป็นไร รอได้ รอได้ ลำบากซิงซิงเลย อย่าโหลดนานอย่างนี้สิ เจอกับด่านปั๊มเลเวล ไม่ใช่ ด่านแก๊ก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  สี่หกนั่นเองนะฮะ ปึ๊บ สอง สาม สี่ ห้า หกที่ตาย ใช้เวลาน้อยมาก มาดูเลย มาดูกันเลย มาดูกันเลย โชคดี โชคดี โชคดีจริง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  เอาละ มาแล้ว เพิ่มระดับ แม็ก นั่นเอง เฮียแค่เข้ามาดู กัดจะเอ้ย ผิดอีกแล้ว ตื่นเต้นไปหน่อย เจมเจมนายอยู่อ่ะ ยังไม่ถึงอ่ะ เฮ้ยนี่ไงอึ๊บ กัจจ้า ลุยกันเลยครับ อุ้ย คอยได้ตัวดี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  ไม่ เย้ ก็ยังดี สุดๆ เฮ้ย ก็ เป็นตัวไม่ที่ไม่เคยได้นะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ